คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มาเชียร์เจ็บผ้าพี่ผ้าน้องไปเบิ่งแนวทางครับผมเลขของอ่าพอพอเดชเนาะน้ำเชียร์เนาะ
แม่นพ่อเดช
ครับ พอเดชเด้อครับผมก็ได้ยินข่าวว่าเลขเพิ่นเข้าดีครับพี่น้องก็เลยอยากจะนำเสนอมาให้พี่น้องครับเพื่อได้โชคได้ลาภงวดวันที่ สิบหก เมษายนครับผม
พ่อเดชนี่เพิ่นส่งเข้ามาใน ไลน์ ให้น้ำเชียตั้งแต่สมัยตั้งเออสมัยอั่นเปิดช่องใหม่ๆพู้นเดะเฒ่า
อืมครับผม วันนี้
แต่ว่าเราเราบ่ได้เอาเลขเพิ่นมาลง
ครับ
เพิ่นเท่าปานนี้เพิ่นก็ยังส่งเข้ามาใน ไลน์ ให้ตลอดตลอดอยู่ ทุกๆงวดพร้อม ค่ะ อันคือว่าละ ไลน์ เจ้าก็บ่เบิ่งซอยข้อยพร้อม
เก้าเก้าเก้าบวกอยู่ครับผมเปิดเบิ้งมาเมิดครับพี่น้องทับถมกันโทษได้หลายเด้อครับผม
โอ้ อืม ค่ะ มีแต่น้ำเชียมีตรงว่าบักสองสามเครื่องน้ำเชียเบิ่งผู้เดียว โอ้ยค่ะท่านผู้ชมเบิ่งก็บ่ทั่วถึงเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าพ่อเดชนี่เพิ่นก็มีชื่อเสียงในการคำนวณอยู่เดะเนาะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็เลขเพิ่นก็เข้าดีพอ เอฟ ซี เพิ่นก็สนับสนุนอยากให้เอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ
ครับ
อ่า งวดว่าหันเพิ่นก็ถูกเดะค่ะท่านผู้ชม หนึ่งแปด ตรงว่าบักหลายแสนพู้นน่ะ ได้ยินข่าวเพิ่นเว้ามาเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ เอ้า งวดนี้ก็เลยสิ อ่า นำเสนอตัวเลขพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะ ว่าได้หางเดียวคักแท้ว่า เลยอยากแม่นได้ยินข่าวมาจั่งซี้
งวดนี้บ่ ครับ เอาก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของพ่อเดชแอดมินก็มาแชร์กันกับน้ำเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเดชเด้อครับผมที่อ่าเมตตาให้แนวทางครับผมแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ก็จับตาเลขเพิ่นดีๆเด้อครับผมครับก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผมไปเบิ่งแนวทางเลขของพ่อเดชกันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ
พ่อครับลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อเดชเด้อครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังอยู่ล่ะพ่อ
โอ้กำลังนั่งเล่นอยู่ในห้องนี่ละนั่งอยู่ในห้องก็ประจำอยู่ดอก
นั่ง
ครับ
อือ
ซุมื้ออันละ
นั่งคำนวณเลขแม่นบ่พ่อ
คูแนวคูยาง
ครับ
กูอย่างกูแนวเนาะพ่อ พ่องวด อั่น
ครับ
งวดว่าหั้นคือว่าถูกหนึ่งแปดหลายคักแท้
ครับถือหลายเติบอยู่นั่นละก็บ่หลายเท่าไรดอก
ป๊า อืม ก็ยังไคกว่าน้ำเชียอยู่ น้ำเชียบ่ถูกจักบาทพ่อเอ้ย
ก็คือ พันสองพันนี่ล่ะ
พู้นน่ะ
โอ้ครับผม
เพิ่นถูกตั้งหลายแสนก็ยังว่านี่
คำนวณได้เน้นๆเลยนะพ่อ
แม่นอยู่
ครับ
ครับมันได้สองคู่งวดว่าหัน
ป๊าด
โอ้
อันส่งมาให้น้ำเชียอยู่ในอั่น LINE ก็ โอ๊ยต้องขอโทษหลายๆเด้อพ่อ
ครับ
บางเที่ยมันมันหลายเนาะพ่อ มันมันอ่านบ่ทั่วถึง
มันก็ธรรมดาแหละครับมันเลยชั่วไขหมานมัน
ครับ
แม่ <laughs>
แนวมัน แน่นว่าให้กันแล้วมันก็บ่ถึงมาง่ายดอกเลขกันนะกันบ่มีดวงมีวาสนา
เนาะพ่อ
ครับมันในคนสิบคนนี่แม่นให้ตัวถือไปก็บ่ถือบ่ทุกคน
ครับผม
เพราะว่าผู้บ่มักก็มี
อัน ค่ะ
แม่นครับ
มันมันอยู่มันอยู่กับดวงคนตัวครับ
ค่ะ โอ้ เขียนอั่น
แต่ถ้าจะฟ้องเป็นผู้เรียนก็ได้สูตรสูตรที่มันถือว่าเอาได้ทั้งเทื่อสูตรที่มันผิดเป็นมากหลาย
ครับ
แม่นอยู่
ยัง
แม่นอยู่พ่อ
พ่อ
บ่มีดวง
แม่นคือพ่อว่าหั้นล่ะ
เอา ขึ้นเวทีมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นกันทั่วหน้าเด้อพ่อบัดนี้ ครับ ก็ขอให้เลขเข้าเด้อครับพ่องวดวันที่สิบหก
ครับ เอา ก็ก็ลองเบิ่งว่าจะมันเข้าบ่เข้าละ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่างวดว่าหันมันก็เข้าอยู่
เป็นแนวทางพ่อ
ครับผม
มันมันก็เข้ามาทุกงวดแหละครับแต่ผมบ่มัก
อื
อ๋อพอมีหลายสูตร
ม
ผมมักเล่นได้สามตัวเลยนะ
โอ้
ครับ
พ่อมักสามตัว
มักเล่นได้สามตัวคือให้มันได้
สมน้ำสมเนื้อ
รถเป็นขั้นรถจังซี่นะ
<laughs> โอ้พ่อลูกมาขอเด้อครับผม แนวทางงวดวันที่สิบหกเมษายนครับผม ครับ
ครับครับเอาเอาเลขบนไปก็เนาะ
ครับพ่อเลขบน
ค่ะ
เออเลขบนเอาคู่เดียวรถละ
โอ
มีมีวิ่งมีเด่นบ่พ่อ
้
มันเกิดสิบ่วิ่งมันสิบ่เรียนทั้งสองตัวหรอกว่ามันนั่นส้นกันเบิดนะ
อื
ครับผม
ม
หลักหน่วยหลักหน่วยเนี่ยมันเป็นเลขคู่หลักสิบมันก็เป็นเลขคู่จังซี่มันมันเฮ็ดได้จังซี่นะ
บน
ครับผม
อืม
หลัก หลักหน่วย ครับผม หลักหน่วยบน
บนบ่พ่อ
บนครับบน
ครับ
อืม งวด
หลักหน่วยเนี่ยสิบสิบสี่งวดสิบห้างวดแล้วมันบ่ผิดจักเทื่อ
โอ
เราก็
้
โอ้
มีสามสูตรมันก็เป็นเลขคู่นำกันเบิด
ครับชนกัน
ส่วนกันเบิดคู่สูตร
หลักหน่วยงวดนี้ตัวใดพ่อบน
แต่นั่นก็ครับ
หลักหน่วยงวดวันที่สิบหกเมษายนหกห้าตัวใดค่ะพ่อ น้ำเชียขอเด้อค่ะ
เอ่อด้วยบนเจ้
จ้า
ครับ
ด้วยบนกายหกตัวเดียวครับ
หกตัวเดียว
หกตัวเดียว
ครับ
สิบบน
หลักหลักสิบนี่หลักสิบมันมีเจ็ดกับแปดแต่ว่าเป็นใดมันเป็นเลขคู่นะก็จะว่าเป็นเลขแปดสิ
อ๋อ ก็คือแปด
ถ้าเป็นเลขที่ถ้าสูตรผิดมันก็จะเป็นเลขเจ็ดถ้าสูตรบ่ผิดก็จะเป็นเลขแปดเท่านั้นที่แล้ว
อืม ถ้าถ้าไปจับก็สิคือสอได้สองหางเนาะพ่อเนาะ
ครับได้เท่านั้นแต่ว่าในสูตรนี้เนี่ยในสูตรนี้สูตรที่มันเข้าอยู่ตลอดนี่มีอยู่เก้าคู่
อืม
แต่ว่าผมผมจับให้คู่เดียวซื่อ
เก้าคู่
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 ครับครับ
ก็แสดงว่าหลักหน่วยก็สิมีหลายกว่านี้บ่พอแต่ว่าพอตัดออกมาเหลือหกตัวเดียว
ครับ
ถ้าเลขเก้าคู่
หลักหน่วยมันก็มันก็เป็นเรื่องหลักสิบหลักหน่วยนำกันเบิดนั่นล่ะมันปนกันอยู่นี่
ครับ
ในสำหรับในสูตรนี้เนี่ยสำหรับในสูตรนี้เนี่ยหลักหน่วยมันไม่หกเจ็ดแปดเก้าคือกัน
อ๋อ
หลักสิบนั่นมันไม่สี่ห้าแปดสี่ห้าแปดบัดนี้เลขสี่มันก็สิมาอยู่บ่มันคือบ่เป็นแต่มา
ค่ะ
<laughs>
อืม
บัดนี้กันว่าเลขห้ามันก็เป็นเลขคี่แล้วก็เป็นห้าแปดห้าเจ็ดห้าเก้าไปจังซั่นห้าหกไปจังซั่น
ครับ
ขอตัวพ่อเน้นๆเนาะคัน
งวดที่สิบหกแล้วเนี่ยบ่ทันติดแต่เทื่อสูตรเนี่ย
โอ
เอ้า
้
แต่ว่าพ่อก็เน้นให้แค่หางเดียว
ครับผมก็เน้นให้แปดหกแล้วเพราะว่าผมเห็นไอ้ชนชนเลยเจ็ดสูตรมันก็หลักสิบก็ชนแปด
ครับ
หลักหน่วยชนเจ็ดสูตรก็ชนหก
ชี้ขาด
บัดนี้มาเห็นไอ้มาเห็นเลขคู่ขี้มันก็ได้ออกมาเป็นเลขคู่เบิดนะ
ครับ
อืม
ชี้ขาดเม็ดเดียวบนก็คือแปด
แปดหกครับ
แปดหกครับพี่น้อง
ครับในหลักร้อยนี่จะมันสิถือสิผิดได้
ครับผม
หลักร้อยผมคำนวณได้เลขที่
ร้อยได้เลขที่
สำหรับหลักร้อยของผมเนี่ยมันก็มีสามสี่ห้า
สาม
สามสี่ห้าแต่ว่าถ้าเป็นเลขที่ก็จะเป็นสามกับห้า
ครับผม
ถ้าเป็นเลขคู่ก็จะเป็นสี่
ประกบ ประกบก็จะเป็น
ถ้าสูตรผิดได้เนี่ย
ครับผมสามแปดหกห้าแปดหกแล้วก็สี่แปดหกนะพอเนาะครับ
ครับแต่ว่ามันเรียนเลขที่เด้อหลักร้อยก็ได้
เน้นเลขคี่ก็จะมีหลักสามกับเลขหลักห้า
ที่สามกับห้าเท่านั้นแหล้ว
ครับผมนี่คือแนวทางเลขบนพอชี้ขาดเม็ดเดียวแปดหกครับผม
โอ้
ครับ
อัน
พ่อมีเลขล่างป่ะครับผม
เลขล่างไอ้เลขล่างเนี่ยมันหลักหน่วยมันเก้ากับสองตัวเด่น
เก้ากับสองตัวเด่น
ล่าง หน่วยเก้ากับสอง
ครับเก้ากับสองเนี่ยก็คือแค่ว่าถ้าเด่นเม็ดเดียวกับมักสองนั่นแหละ
สองเม็ดเดียวล่างหน่วย
เด่นเด่นเม็ดเดียวเนี่ยมักสองสำหรับหลักหน่วยได้เนี่ย
ครับผม หลักสิบครับผม
ละสิบเดี๋ยวอันมือจะโทรมานั่นจังล่ะ บ่ทันได้บ่บ่ทันได้ลงแต้มอยู่
อ๋อ
อืม
พ่อก็คือว่าง
คลิปหน้า
ว่างเลขหลักหน่วยไว้ก็คือสองเนาะพ่อเนาะ
เก้ากับสอง
ครับผมเลขล่างกับเก้ากับสอง
เก้ากับสองเน้นสองครับ
เน้นสอง เดี๋ยวคลิปหน้าลูกสิมา ตามต่อให้เด้อครับพี่น้องเลขล่างของพ่อ สำหรับคลิปนี้เอาเลขบนแขนแขนเม็ดเดียวของพ่อไปก่อนเด้อครับผมพ่อเดช แปดหกตัวเดียวครับผม หลักร้อยพองวดนี้คำนวณได้เลขคี่ครับผม สามกับหาเด้อครับผมหลักร้อยก็จะมีสามแปดหกห้าแปดหกครับผม ครับ พ่อครับ อ่าลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็น้ำเชียร์ก็สิรบกวนอ่าพ่อเดชสักนิดเด้อครับผม
ครับครับ
พ่อสวัสดีค่ะอยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับพ่อขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมกะ ได้มาแล้วเด้อครับพี่น้อง เพิ่นก็เป็นเซียนอ่าคำนวณเลขแม่นอีกท่านหนึ่งเด้อครับผมสำหรับพ่อเดชนะพี่น้องเนาะครับ หน่วยบนหกครับผม สิบ บนก็คือเจ็ดกับแปดพอก็คือให้อ่าเลขคำนวณบนงวดนี้กับ สิบกับหน่วยสิเป็นเลขคู่ครับผมขอขออภัยครับจับ คู่ได้หางเดียวนะพี่น้องเนาะแปดหกครับผม ถ้าเป็นเลขปักหลักแล้วก็คือบ่ต้องกลับเลยครับพี่น้อง หลักสิบก็คือแปดหลักหน่วยก็คือหกครับพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับผม ครับสำหรับเลขล่างพอจะมาอ่าคำนวณให้อีกเด้อครับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้พอว่าท่านได้อ่าอ่าเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะตามต่อให้พี่ให้น้องเลขล่างของพ่อเดชเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาเลขบนไปพิจารณาก่อนเด้อครับผมครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ก็ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับผมงวดวันที่สิบหกเมษายนหกสิบห้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ